ยายรอดตายเพราะมาเก็บกระถินหลังบ้านกินนี่แหละ โอ้ มะระมันเป็นหน่วยเหรอตัวเฮ้ยเนี่ย มะระขี้นกนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บไปไอ้นั่น โอ้ มันกำลังเป็นดอกอะ มะระขี้นก ยอดมะระขี้นก เออ ไปแกะเนาะ เก็บละหักต้นมันดีๆ บ่ มันสิได้เกิดใหม่ ตัดแต่งใหม่ได้บ่ เออ รอบหน้ามันก็จะได้ขึ้นอีก หักโปะโปะลงเลย วันนี้เข้าหลังบ้าน เก็บผักสันตัว ผักกระถิน ให้โชว์ถอยกระถินหน่อย เต็มหมวกเลย เอ้า บ่คิดว่ามันสิขึ้นแบบนี้เว้ย เดี๋ยวสิกินจะค่อยมาเก็บเด้อ ผักมะระ เก็บไปแล้วมันเหี่ยว ไอ้กองลงมาแล้วก็หักให้มันเกิดใหม่นะเฒ่า ไอ้ที่มันมีกิ่ง เออ ที่มีดอกบ่ต้องหักมัน
บ่มีดอก ดอกมันเบิดเป็นรุ่น
นี่ดอกอยู่นี่ นี่ดอกอยู่กิ่งนี้ สิลืมรีโมทรถเด้นี่ นี่ไงที่มันเป็นดอกอยู่
มันจะเป็นรุ่นๆ
ดีแต่ใส่ถุงพลาสติกมาเด้นี่ มันจักมื้อมันสิได้กินละดอก มันงามแบบนี้ ผักไส่นี่ ผักไส่เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิปอกกระถิน มีผักปังนำเด้ ปาด เดี๋ยวก่อนสิกินค่อยเก็บ ถ้ามันเป็นดอกจังซี่จักมื้อสิได้เป็นหน่วย
บ่ฮู้
เออ
ยอดมันยิ่งเก็บยิ่งแตก
บ่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอากรรไกรที่เก็บเก็บเก็บเอา ถ้าได้เก็บแบบนี้เครือมันแตกหมดอ่ะ เครือเขาเรียกอิหยังก็ เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นว่าเครือมันล้ม ว้าย มื้อนี้เฮ็ดสวนยังบ่พอ เก็บผักในสวนกินอีก
นี่แม่สวน
เสร็จยังยาย แล้วก็ดึงกิ่งที่มันอันนั้น
นี่แม่ กองไป
ไป ไป กินบ่หมดดอก แล้วไว้กินบัดใหม่นะ พอละ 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 พอจ้ะ พอ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ไป
หญ้ามันหักเรียบร้อย
คุณยายใส่เสื้อผักกระถินนะคะ อุ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว นี่เก็บสองเทื่อแล้วเด้ อีกอันหนึ่งได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง เก็บสองรอบต้นนี่ เก็บผักกระถินริมรั้วกินนี่แหละ มื้อนี้บ่มีตลาดนัดและเงียบๆ เอารับไปก่อน ไอ้นี่จั่งค่อยมาเก็บตอนกิน เดี๋ยวเฮียมาเก็บ แต่เฮาตัดไปก่อนมันก็ขึ้นบ่ทันดอก อีกสองสามมื้อยังกินได้งามอยู่ ถ้ามันดอกจังซี่มันสิถึงอาทิตย์อยู่บ่ สิเป็นหน่วย
โอ้ย มันเป็นหน่วยง่ายดอก ก็บ่ ดอก
โอเค วันนี้เราพามาเก็บหมากกระถินไหน ขอกระถินดูกระถินหน่อยสิคะ จะไปปอกผักกระถิน โอเค กำลังดีว่ะ กำลังกินเด้พี่น้อง หน่วยเม็ดมัน
กำลังแก่พอดี
เออ และแล้วก็มาเก็บยอดอันนี้ต่อ ยอดตำลึง ไม่มีใครมาขี้มาตดนะคะเนี่ย ถึงมันจะแต่ เออ อาจเห็นอันนี้นำนี่ อีหยังก็ใบหลอกหลีบหรืออีหยังนี่ เขาเอิ้นหยังนี่ นี่ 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 ไอ้ใบท่งเท่งนะ
บ่แม่น
เขาบ่กินบ่ กินดิ เอายอดๆ มันเนาะ โอ้ย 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 มันขึ้นหญ้า มันขึ้นใหม่ๆ ตำลึงก็ขึ้น มื้อนี้บ่เฮ็ดหยังนะ หากิน หากินของในฮั้วนี่แหละ ผักโขมใหญ่ก็กำลังงาม วันนั้นเก็บไปบักหลายหนึ่ง วันนี้ขึ้นอีกล่ะ ผักโขม ผักโขม เดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ เอ้ย ได้ตำลึงแล้วไปต่อผักโขม กระถินก็มี ตำลึงก็มี ไปเก็บ ผักโขมมีดอกเลยเด้ มาเด้อ ไปยายหน่อยเอ้ย ผักโขมเป็นดอกอีกแล้ว ผักโขม ผักโขม สามสาววันนั้นเก็บผักโขม วันนี้ผักโขมขึ้นงามแล้วนะคะ เสียงกาก็ฮ้องดีดีเนาะ ว่าบ้านอยู่ในวัดเนาะ อยู่ตลาดอยู่ บ้านหน้าวัดจ้า มาละจ้า ได้ครบเลย ผักตำลึง ผักกระถิน ผักขมสดสดจากสวน จึงตึงตึงตึง งามคักเนาะ ผักขมเนาะ เอาเด็ดดอกมันออกเนาะ กินได้อยู่ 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 เดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปก่อนเด้อ อยากถ่ายรูปให้มันงามๆ เด้อ ในป่าผักหม มาเด้อ ยายน้อย ยายแจ๋ว คุณมัม แม่ยายน้อย ผักโขม ผักโขม เฒ่าไปนี่แน่จักหน่อย เออ อยากได้ดอกโซ่พวกนั้นนะ มันบ่ได้มาเก็บนำเฮาได้แถวนี้ แถวที่แล้วมันพากันลุมเก็บ ผักโขม นี่เด้ผักโขม ผักโขม ผักกระถิน ผักกัง ผักปังอยู่อันหลังห้องน้ำก็กำลังอันนี้ พอ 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 เด็ดแค่ยอดเดียวพอ ผักปัง ผักปัง ผัก ยายอาจแกะเมื่อคืนเลยนี่ ปอกเมื่อคืน
เก็บมาเมื่อวาน
เก็บเมื่อวาน เออ นี่เก็บมื้อนี้อีก เก็บได้อีกสองรอบ
เก็บได้อีกหลายรอบ
ต้นเดียวนี่แหละ
ต้องมีคนไปเก็บเนาะ
ว่าแล้วไผสิเข้าหลังบ้านเฮา มีพระมาจอดอยู่คันหนึ่ง ถามว่ามาหยัง มาขอเอกสาร ตำลึง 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 เดี๋ยวสิซุปแบบ ซุปผักแบบ สปป.ลาวเพิ่นเฮ็ดน่ะนะ เบิ่งในติ๊กต็อกหลายก็เลยมักละบาดนี่
ไปกินแต่ก๋วยเตี๋ยวตำลึง
เออ ก๋วยเตี๋ยวตำลึง เดี๋ยวยายสิซุปผัก สารพัดผัก อันกระถินนี่ก็สิไว้ตำซั่วตำมั่วตำหยังนั่น เม็ดใหญ่ดีดี เต็งกำลังดีเลย ตอนมาเที่ยวที่แล้วกำลังอ่อน มารอบนี้แก่เลย
อันนี้มันมาถิ่มให้ยังไง
คันสิกินก็เก็บไว้ ปลาทูเก็บไว้ได้ข้างหน้า เอ้า แล้วนี่แม่จับกล้องผิดด้านเหรอ เม็ดกระถิน สมใจแล้ว เดี๋ยวไปเก็บได้อีกซ้ำนี่แหละเนาะ รอบหลัง มี ต้นทางในมีบ่ ต้นใกล้ๆ ต้นกล้วย โอเค เม็ดกระถิน เม็ดกระถินจ้า